ลองมาแล้วสตรอเบอรี่ชีสเค้กขอบคุณค่ะ
ยั่วๆไหมคะ
ยั่วๆค่ะ
หน้าแม่ค้าแซ่บขนาดนี้ต้องตำสักขนาดไหน
ต้องออกมาดูค่ะแซ่บพอกับหน้าแฟนหนูนั่นแหละ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมือดีกับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊ต๊อกแต๊กค่ะแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์รัดค่ะรัดค่ะ เจอกันหนาคงพี่น้องค่ะกับมุมเดิมๆตัวมีอย่างหลายมาฝากมาตอนนอกจากตำบักฮงพี่น้องค่ะไปกันเลยจ้าไปตำบักฮงเลยค่ะ บอกแอมว่าแอมบอกแอมอ่ะทาบอกแอมหอยแครงอ่ะอย่าบีบเยอะแกะแค่20 โลพอหอยแครง ใช่แกะแค่20 โล อันนี้จะเป็นกลับบ้านนะคะพี่กุ้งก็เป็นลูกค้าประจำเหมือนเดิม พี่กุ้งใช่ไหม อันนี้ก็เป็นน่ากิน ไม่ใช่ของพี่กุ้งนะคนละกุ้งคนละกุ้ง มันก็จะแบบว่า สวัสดีพี่กันที่มาจาก เวิร์กทางโน้นนะคะ 3 ถุงเลย อันนี้ยำนะคะปูหอยแครง เผ็ดๆนัวๆเค็มๆ เปรี้ยวๆ แซลมอน สบายดีนะคะพี่กันที่มา กระเด็นอีกแล้ว ใช่ใช่เห็น ตาสนิทเข้าประจำไงไม่อยากจะพูด
โอ้น้ำเยอะมาก
ช่ำๆค่ะช่ำๆใครนะ มา หอยแครงหรือกุ้งยอ สุกหรือดิบ เออกูว่าอยู่ สบายดีค่ะ
ออกมันไม่นี่ไง
ไม่ก็คือเดี๋ยวให้ทานกินไปก่อนไม่เป็นไรก็คือนี่แหละเพราะว่าโจ๊กมันต้องอยู่ตรงนั้นอ่ะมันลงล็อกแหละมาเลยไม่เต็งมาอยู่นี่แหละ เพราะว่าเต็งมันจะช้าอีกอยู่ตรงนั้นไม่ได้เอาโจ๊กอยู่นั่น เดี๋ยวให้ทานกินข้าวไปก่อน เอาวางไปเลยเดี๋ยวให้เขาเรียกก่อน ก็ประมาณ1 กรัมเนาะนะคะ
เดี๋ยวขอดูพริกหน่อยโอ้โห
เอออ๋อผลไปปล่อยโอเคโอเค อ๋อกำลังดูชุดผ้าใหม่เหรอ
ตำพริกเหรออันนี้
เออลูกค้าเขียนมา1 กรัมก็ อะไรนะ อะไร เข้าไปบอก แล้วผ้าใบ เดี๋ยวทำเยอะเลยไม่รู้สัญญาณจะได้อยู่สวัสดีค่ะ แต่ลูกค้าเขียนมากรัมหนึ่ง อ่ะ คุณบอกใช่ปะตอนที่เราทำครั้งแรกอ่ะ อันนี้ก็จะประมาณ อ่ะสร้างให้ลูกค้าป้าลูกค้าก่อน ไม่ขาดอ่ะ อันนี้จะ รอแซลมอนสุกนะคะ รอแซลมอนสุกค่ะ เป็น มีดแอบมาไงมายังถามแอมถามแอมดิ ถามแอมเลยเอาไปลองเมื่อกี้เอาไปลองเอาขึ้นมายังเอามาไว้ตรงนี้ ค่ะนี่กุ้งสดใส่กุ้งนะคะ แต่ละรอบสั่งมาจำไม่ได้ ลูกค้าต้องจำรสตัวเองให้ได้เนาะเวลาสั่งทางร้านเราอ่ะ แม่ค้าตำวันหนึ่งหลายๆโคกค่ะโอ้โหจำบ่ได้เด้อ
โต๊ะ10มีน้ำยาป่ากินหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่ง
มีส่วนรวม สวัสดีค่ะ กฐินไม่มีนานแล้วค่ะกฐินแพง เรื่องกฐิน โอ้ยแซวเนาะแซวเนาะ หน่อยบอกน้องเด้อบอกเอง ตำปลาร้าค่ะ คิวสาขาแม่ค่ะสาขาแม่
หมูปลาของไทยก็
ออกมาเนาะ เจอกันในเพจนะคะ พี่น้องขากะมือนี้นะคะพี่น้องขากะขอบคุณทุกคนนะคะพี่น้องขาที่ได้มาเบิ่งคลิปนะคะตำบักหุ่งยูรานขั้นตอนการตำเฮ็ดจังไดแน่พี่น้องขาอยากตำแซ่บตำนัวพี่น้องขาหนึ่งวัตถุดิบต้องเลิศสองการลงเครื่องปรุงแนะนำให้ลงตามแตกในเด้อเพราะว่ามันจะคลุกเข้ากันพอดีแล้วก็แซ่บแล้วก็นัวขายดีพี่น้องขาขอบคุณทุกท่านพี่น้องขาที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊ต๊อกแต๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณได้หลายจ้า
อ่านคอมเมนต์หน่อยเลย
ไม่อ่านกูหยุดไลฟ์ไปตั้งนานแล้วจะให้อ่าน
อ้าวเหรอ
เออ